มินาซังちคนจีวาสมุดปาการเข่งโนฟุรุยมาจิเอโยโกโซอิและชยมาชิตะเขีววฟุรุยมจิโอคันตานิกดโชกายสเซ็ตเตอตมัสฟุรุยมาจิวะเซ็นคิวเฮคุรคุซันเนนนี้สมุดปาการเข่งโนบางปูมาจิเดตเลกุริยาพันซันเนนยอเตะทาเตลาเลมาช นากานิวาฮิโรฮิโรยนะนิเซโมโนวาฮอนโตนะไทยโนะยูเมนะโคโตโระเนะยดนิทัาเตราเลมาชิต้าเดโมมิสนิไทชิเตอิโตสึทัาเตราเลมาชิตะาทาโตเอเบออยุธยาจิตใต้เนาะวิหารวัดพาวยะพระปางยอดกิบมะเฟืองโตอีวาเลวาโดยยะพระที่นั่งสันเพชรปราสาทโตอีวาคิวเดสนาโดเดส もし時間や機会があれば、こちらに、検物にいらっしゃってください。どうもありがとうございました。